อ๋อสวัสดีค่ะหนูชื่อมิวค่ะมาสัมภาษณ์งานตามที่นัดไว้ค่ะ
อ๋อคุณมิวอ๋อนั่งค่ะนั่ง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 
ขอบคุณค่ะ
อ๋ออ๋อคุณมิวคะรู้ตัวไหมคะว่าตัวเองมาสาย
ค่ะ เออแต่ว่านาฬิกาหนูมัน
พอดีว่านาฬิกาของดิฉันนะคะมันเร็วกว่าโลกตั้งยี่สิบเจ็ดวินาที
อ๋อ
อ๋อไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องสนใจมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมาสัมภาษณ์งานวันนี้อะเนาะอืมไม่ต้องสนใจงั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยละกัน
ค่ะ
อืมโปรไฟล์ดูดี
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคำถามแรกถ้าคุณมิวเนี่ยจะเป็นผลไม้คุณมิวอยากเป็นผลไม้อะไรคะ
ผลไม้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอองั้นหนูขอเลือกเป็นแอปเปิลค่ะเพราะว่าแข็งแรงแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ
เฮ้ยเอาใหม่
เอ่อถ้าอย่างนั้นองุ่นค่ะเพราะว่ามันรวมกันเป็นพวงได้ไหมคะ
องุ่นโอ้ไม่เลวนะก็โอเคเอางั้นคำถามต่อไป
ค่ะ
ไหนคุณมิวลองอธิบายสีแดงโดยที่ไม่มีคำว่าหยุดร้อนและเลือด
ดุร้อนเลือด
ใช่ค่ะ
โอ้ น่าจะเป็นสีที่ได้ยินแล้วต้องชิบหายแน่ๆเลยค่ะ
เกือบดีแล้วแต่ว่าใส่อารมณ์อีกนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะ ถ้าใส่อารมณ์ก็เอ่อสีนี้เหมือนกับหัวหน้าที่เดินมาแล้วไม่มีรอยยิ้ม
โอ้ยโอเคผ่านอ่ะฉันมีอะไรจะให้เอาล่ะคำถามต่อไปอยู่ในใบนี้จ้ะคุณมิวลองเปิดดูสิ
เปิดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฮะคิดเองสิ
ถูกต้องค่ะคิดเองสิคุณมิวจะตอบคำถามอย่างไรโดยที่ไม่มีคำถาม
เอ่อหนูหนูก็จะถามเขากลับแทนค่ะ
เลือกที่จะถามเขากลับ ปรัชญาของอยู่เลิศอันนี้ที่ฉันชอบ งั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันต่อไปเลยนะ อืม แต่ก่อนที่ไปคำถามต่อไป ดิฉันมีเกมจะให้เล่นค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า yes or no you don't say yes or no
อ๋อค่ะ
มีห้าคำถามค่ะ
โอเคค่ะเล่นค่ะ
<laughs> โอเค คำถามแรกนะคะ เคยสอบตกหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ก็เคยเกิดขึ้นบ้างค่ะ
เคยเกิดขึ้นบ้างนะคะ
ค่ะ
โอเค งั้นคำถามต่อไป เคยมีแฟนหรือเปล่าคะ
โอ้ยอันนี้เป็นคำถามที่ส่วนตัวมากนะคะอืม
ก็แสดงว่า
อ๋อหมายความว่าก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมาบ้างค่ะ
อืม โอเค งั้น คุณมิวเนี่ย เคยมีความคิดที่แบบว่า อยากลาออกจากที่ทำงานเก่าบ้างไหมคะ
อ๋ออันนั้นก็มีความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วค่ะ
โอเค เลิศดิฉันชอบ
ค่ะ
อืม ดูจากคำถามแล้ว เดี๋ยวจะลองจำลองสถานการณ์ให้คุณมิวดูนะคะว่าถ้าคุณมิวเนี่ย เป็นหัวหน้า มีลูกน้อง
ค่ะ
แต่ลูกน้องคุณมิวเนี่ยทำงานช่วยมาก อยากยุ่งยี่หมดอะไรก็ไม่รู้ คุณมิวจะแก้ปัญหายังไงคะ
อ๋อ ก็อาจจะแก้ปัญหาโดยการที่เรามาคุยกันใหม่แล้วก็คอยแก้ปัญหาร่วมกันนะคะว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็หาวิธีแก้ไขอะค่ะ
แล้วถ้าลูกน้องตอบกลับมาว่า หนูไม่เข้าใจอะค่ะคุณมิว
อ๋อถ้าอย่างนั้นหนูก็จะเรียกมาคุยอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อปรับความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายค่ะแล้วก็จะไม่กระโชกโฮกฮากใส่กันค่ะน่าจะเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดค่ะ
อื มโอ้ยคุณมิวนี่ช่างเป็นคนที่อ่อนโยนจังเลยอะ
ก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าการใช้อารมณ์ใช้การเสียงดังในการแก้ปัญหาอะค่ะ
น่านับถือเลิศติดผาด
ขอบคุณค่ะ
อ่าแต่ว่าคุณมิวคะ
ค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ ตำแหน่งที่คุณมิวมาสมัครอะค่ะ ไม่มีอยู่จริงจ้า
เอ่ออะไรนะคะอ้าวแล้วอย่างนี้หนูผ่านไหมคะเนี่ย
ผ่านค่ะ คุณมิวได้รับหน้าที่ตำแหน่งหัวหน้าที่มีความอดทน ทำหน้าที่ที่จะต้องยิ้มในทุกๆสถานการณ์
อ้าวแล้วเงินเดือนล่ะคะ
ก็เงินเดือนเหรอ ได้เป็นคำตอบแทนจากผู้บริหารนะคะ
อุ๊ยถ้าอย่างนั้นหนูขอลาออกจากการสมัครครั้งนี้ค่ะหนูไม่เอาแล้วค่ะ
เยี่ยม
คะ
ติ๊กถูกเลิศคุณมิวผ่านการทดสอบค่ะ
เอ่อ แปลว่า
ก็คุณมิวรู้ว่าอะไรไม่ใช่ทางของตัวเองยังไงคะซึ่งก็ยินดีด้วยนะคะซึ่งคุณผ่านการทดสอบนี้ด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้คือหนูผ่านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ดีใจหน่อยเหรอ เย้
ค่ะ
ซึ่งคุณเนี่ยได้รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษา สัมภาษณ์งานในครั้งนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะหนูจะเริ่มจากคนคนแรกเลยค่ะ
โอ้ยคุณมิวก็